สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็มีเพื่อน FC ที่โชคดีงวดที่แล้วนะครับ ก็ได้บนบานเอาไว้นะครับ ว่าถ้าถูกเยอะก็จะซื้อองค์พญานาคนะครับ มาถวายนะครับ คือมาตั้งไว้ตรงหนองหงส์นี่นะครับ ตอนนี้ก็อาจารย์กำลังทำพิธีบวงสรวงนะครับ
ของข้าพเจ้าทั้งหลายจะขอกราบไหว้วันทานนมัสการพระพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคาพระภูมิเทวา ขมามิหัง โพนโตมันจึง เปรียมมาจากรองสี เปรียจะยมก็เลยตาย เยมาจากบอมมาจากเปรียมาจากพนุสัน ปัจจุบันในเมเปรียปวงเสียแม่เปรียถึงเดล บ้านสเกลที่มหามกเจีย ที่มันบ้านสเกลที่มหามกเจีย โอ้ย มารับกันเลย นานาชนิด ทั้งนิมิต โชคหลั่งไหล มาสู่ลูกหลาน ไม่ให้ขาด ด้วยอำนาจพระนาคราชมงคล ดลบันดาล สุขสันต์
ครับเพื่อน FC นะฮะ ตอนนี้หมอธรรมนะครับ ก็ได้ทำพิธีเสร็จแล้วนะครับ ระหว่างที่กำลังทำพิธีจุดธูปนะครับ ปรากฏว่าเจ๊ฮีนะก็ FC หลายท่านนะครับ ก็ส่งเสียงดีใจนะครับ เหมือนจะบอกว่าในๆ ว่าเลขตรงกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อน FC แอดจะไปดูให้นะครับ
โชคดีชาแนล คลายฉัน
โอ้ เลขตรงกันนะครับเพื่อน FC นะครับ ครั้งที่แล้ว 231 นะครับ 1 กับ 7 ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็มีเลขเพิ่มเข้ามานะครับ 491 นะครับ โอ้ ครับเพื่อน FC ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่นะครับเพื่อน FC ครับ ตรงกันนะครับ เลขตรงกัน
กรี๊ดดิ
ส่งเสียงกรี๊ดอะไร
ก็มันได้ตัวเดิมนะคะ
โอ้เลขตรงกันเลยเนาะ
จ้า
ตรงกับรอบที่แล้วเนาะ
จ้า จุดธูปอันเดียวแต่มันออกสองข้าง
จุด ออกสองข้าง
จ้า
แล้วตรงกัน3ตัวอีกแล้ว
จ้า รอบนี้ก็เลยตรงกันอีก
วันนี้ ก็เลยกรี๊ดเลย
เลยกรี๊ดเลย
ทุ่มเลยหมดตัววันนี้
ฝันดีด้วยเมื่อคืนอ่ะ
ฝันยังไงจริง
ได้ละใบซื้อใบลอตเตอรี่มาเนาะก็เลยมานอนกอดแล้วก็บอกว่า ตีลูกสาวตีทั้งคืนเลยโมโหมีคนมาชอบลูกสาว
อ๋อมีคนมารักลูกสาว
บาง จ้าทีนี้ลูกสาวอายุ12เกิดวันที่3
อ๋อ
มิถุนา
โอ
ก็เลยฝันดีอ่ะเมื่อคืนอ่ะ
้ อ๋อครับ
ก็เลยรักมากเลยเลขตัวเดิมเนี่ย
คิดว่างวดนี้มีลุ้นแน่นอนมีเฮ
น่าจะมีลุ้นพอ ถ้าถูกยังไงก็ศาลน้องหงคงจะเจริญอ่ะ
โอ้นะอ๋อเอาละครับเนาะ
จ้า
ยังไงก็ขอให้เข้าเนาะเจฮีเนาะวันนี้เนาะ
จ้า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 
ให้เพื่อน FC ถูกด้วยเนาะ
จ้าแบ่งปันสะพานบุญ
เอาละครับ โอเคครับขอบคุณเจฮิงมากแล้วครับ
จ้า จ้า
เอาละครับเพื่อน FC เนาะ ดูอีกครั้งนะครับเพื่อน FC ครับ ตรงกับรอบที่แล้วนะครับ231 237นะครับ แต่มีเลขเพิ่มมาก็คือ491นะครับ เอาละครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ครับ โอ้โหตอนนี้สลากมาพอดีครับเพื่อน FC นะฮะเดี๋ยวดูเจ๊ฮิงของเรา
เออเจฮีนะเจฮี
ดูเจ๊ฮิงนะ
นั่น1 2 3เนอะ
มีไหมมีไหม
1 2 3
1 2 3 2
2 1 3โอ้ตรงเป๊ะเลยนะครับนะเตาะ
โอ้บ้านเดี๋ยวบ้านกลับเลย โอ้บ้านปิดเลย
โอ้ได้2ใบเลยนะครับ2ชุด
สองชุด
นี่นะครับได้แล้วนะครับเพื่อน FC เนาะตรงเป๊ะเลยนะครับ
ตรงเป๊ะเลยเนี่ย
นี่เจฮีมุย เอาก็ตี
โอ้นะครับได้คนละใบ2ใบเนาะ
เออหนูเป็น
คนละใบ2ใบ เลขสวยนะครับเพื่อน FC ครับ
จ้า
เจ๊ฮิงว่ายังไงเนาะสวัสดีค่ะโอ้โห
นี่จ้า สวัสดีจ้า
ขอดูลอตเตอรี่หน่อยเจ๊ฮิง
เลียด
โอ้โห จุดได้เลขเดิมเนาะเจ๊ฮิงเนาะ
จ้าเลขเดิม
เอาพญานาคมาก็ได้เลขเดิม
เลขเดิมโอ้ยหลายเลขเลย
อ๋อ
บนไว้แล้วว่าถูกรางวัลที่หนึ่งจะเอาลิเกมาลงค่ะ
นะ ลิเกคณะอะไรเนาะ
กล้วยหอม
กล้วยหอมเชิดสินเนาะอ๋อ
จ้า บนไว้แล้ว
โอ้คุณแม่ก็ได้หลายใบเนาะ
น่ะหลายใบ
โอ้ เนาะ เฮงๆปังๆเนาะคุณแม่เนาะ
ปังปังเลย
วันนี้แต่งตัว
สองสามครั้งมีแต่เลขนี้แหละ
วันนี้แต่งตัวสวยนะคุณแม่เนาะ
สวยจ้า อยากสวยรางวัลที่
อยากสวย
1 ก็สวยกว่า
นี้เนาะ เอาชุดมารำเลยเนาะโอ้
จ้า
จ้า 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 โอเคเนาะ
สวัสดีจ้า ให้ทุกๆ คนนะจ้า
จ้า เฮงๆ รวยๆ นะคุณแม่เนาะ
รวยๆ ค่ะ
ต้อนรับปีใหม่เนาะ
จ้า